เดี๋ยว
กำลังมาแรงมากลืมหูซิบ ขอเสียงกองเชียร์ด้วยค่ะ
เราเคยฟังแอนอรดีในเพลงลืมรูดซิปวันนี้มาฟังนักพัฒนาชุมชนขององค์การบริหารส่วนตำบล หนองขมาน ลืมพูดซิป
จากศิลปินแรนดี้อีสานค่ะ
ซาวมา น้องเช็คนักร้องเช็คใหม่ก่อน
ดังแล้วค่ะดังแล้ว ดังแล้วค่ะเอาเลยลูก
ซาวมาลืมพูดซิปเดี๋ยวผมพูดซิปลืม
หันไปทางโน้นหันไปทางโน้น
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งว่าอยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งว่าอยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงตีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงตีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคนรูปหล่อ ลืมพูดจิบลืมพูดจิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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  แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาโชว์คือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นไห้เธอนอ โอ้ ละนา กางเกง ลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะถึงเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้โอ้ละนา โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ โอ้โอ้ละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
ไฮไลท์อยู่ตอนสุดท้าย สาวสวยจากหนองขมานปรบมือให้หน่อยครับ
อ่า รับมาลัยน้ำใจค่ะ
รับมาลัยน้ำใจครับนักร้องครับ โอเคครับโอเคครับ สาวสวยจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขมานครับหมายเลข5คุณวิมาลาโพเจริญครับ น้องเขาเป็นนักพัฒนาชุมชนเป็นข้าราชการใน องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขมานครับ
โอ้กองเชียร์อุ่นหนาฝาคั่ง
โอเคฮะ
อ๋อถึงขั้นที่
น้อง
แดนเซอร์ต้องช่วยรับนะคะไม่งั้นจะตก
ดอกไม้นะครับเป็นคะแนนนะลูก หล่นคะแนนหล่น
ดอกไม้เป็นคะแนนค่ะ
นะอย่าให้คะแนนตกหล่นแม้แต่คะแนนเดียวลูกเก็บด้วย นะท่านอสช่วยเก็บดอกไม้ด้วยครับ กองเชียร์สรุปแล้วชุดกระโปรงนี่เขาต้องการให้ขาดใช่ไหมเจตนาใช่ไหมไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหมต้องการเจตนาให้หลุดใช่ไหมโอ้โห ต้องขอบคุณคอสตูม
เป็นรูปแบบการแสดง
ไอเราก็ตกใจเห็นไปติดอยู่ส้นรองเท้า อ้าว สีเบิร์ดบนอสีเบิร์ดบนอนี่เนาะ การหอมแก้มนักร้องไม่มีคะแนนให้นะครับ ตรงนี้กรรมการไม่เอาไปรวมคะแนนนะ <laughs> เอา ต่อไปนายอำเภอน่าจะจัดการประกวดอย่างนี้ทุกเดือนนะ
แต่คณะกรรมการแจ้งว่าเมื่อ FC หอมแก้มนักร้องนี่ไม่เกี่ยวกับ
ไม่มีคะแนน ไม่มีคะแนน
ไม่เกี่ยวคะแนนนะคะ
นะ แต่จะมีก็เมื่อนักร้องมาหอมพิธีกร
อันนี้อาจจะมีผลกับคะแนน
ไม่ อาจจะมีผลทำให้ตกเวที
ถูกต้อง
พิธีกรตก
อันนั้นอาจจะตกเวที
โอเคนะ ขอเชิญนักร้องได้
นักร้องฟังคอมเมนต์จากอาจารย์
โทษครับ
อ๋อ นี่เก็บภาพ เก็บภาพ
จะถ่ายรูปไปอีกนานไหมครับ
เป็นบรรยากาศของกองเชียร์มาเองกองเชียร์มาเอง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอเชิญนักร้องฟังการคอมเมนต์จากอาจารย์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ พี่วิมาลา โพเจริญนะครับ วันนี้มาในบทเพลงลืมฮูดซิปนะครับ ที่กำลังโด่งดังนะครับ ทั้งใน TikTok